เรื่อง ความปลอดภัยเทคโนโลยี Software as a Service บน IRIS Cloud Platform SaaS หรือ Software as a Service หมายถึง รูปแบบการขายซอฟต์แวร์โดยให้ผู้บริโภคใช้บริการผ่านทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งในอดีตหากเราต้องการใช้ซอฟต์แวร์ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ประกะประเภท อี อาร์ พี ซี อาร์ เอ็ม เราจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างมาก ซึ่งการซื้อ License เพื่อนำมาติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง และยังต้องจัดเตรียมในส่วนของฮาร์ดแวร์และเซิร์ฟเวอร์ฮาร์ดดิสก์เพื่อใช้ในการประมวลผลและเก็บข้อมูลเป็นส่วนกลาง อีกทั้งยังต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาระบบ ค่าจ้างทีมงาน ไอ ที ค่าทำระบบ แบ็กอัพข้อมูล หรือแม้แต่การทำสัญญาประกันความเสียหายให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความยุ่งยาก และต้องเตรียมการกันอยู่นานกว่าจะได้ใช้ซอฟต์แวร์สักหนึ่งตัว แต่ SaaS เปลี่ยนความยุ่งยากทั้งหมดเหล่านี้ให้กลายเป็นเรื่องง่าย เพียงแค่ผู้ซื้อจ่ายค่าบริการตามการใช้งานจริง เช่น การตามจำนวนผู้ใช้ และตามระยะเวลาที่ต้องการใช้ ก็สามารถเข้าใช้งานซอฟต์แวร์ได้ทันที ผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต จึงทำให้ผู้ซื้อซอฟต์แวร์ไม่ต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ด้านฮาร์ดแวร์เหมือนแต่ก่อน ซึ่งวิธีนี้นอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในให้กับองค์กรมากกว่าการซื้อ License แล้ว ยังช่วยประหยัดเวลาในการใช้ซอฟต์แวร์อีกด้วย อย่างไรก็ดี SaaS อาจดูเหมือนเป็นคำตอบที่ดีของการเลือกซื้อซอฟต์แวร์ แต่ SaaS ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่หลายๆด้านที่องค์กรควรให้ความสำคัญว่าข้อจำกัดต่างๆนั้นมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนกับธุรกิจหรือองค์กร ซึ่งในรายงานจะอธิบายถึงการใช้บริการและประโยชน์ ส่วนระบบ IRIS Cloud ปัจจุบันได้มีบริษัท แคท เทเลคอม นำเข้ามาใช้ IRIS จะถูกทำการโดย สาม รูปแบบด้วยกัน IRIS Backup เป็นบริการสำรองข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์จากลูกค้าขึ้นไปเก็บไว้บนระบบคลาวด์ ลูกค้าสามารถตั้งค่าการสำรองข้อมูลได้โดยอัตโนมัติ และสามารถกู้ข้อมูลกลับได้ด้วยตนเอง ต่อมา IRIS Accelerator เป็นบริการที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการเข้าถึงเว็บไซต์ของลูกค้า โดยพาร์ทเนอร์ของบริษัทมี Edge Server ที่ติดตั้งข้อมูลอยู่ตาม ไอ พี ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก ซึ่งจะทำการเก็บข้อมูลของเว็บไซต์ลูกค้าไว้ จากนั้นเมื่อมีผู้ที่ต้องการเข้าสู่เว็บไซต์ สามารถรับข้อมูลเว็บไซต์จาก Edge Server ที่ใกล้ที่สุดได้ และต่อมา IRIS Protection IRIS Protection เป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้แก่เว็บไซต์ของลูกค้า ทำหน้าที่เหมือนเว็บแอปพลิเคชัน Firewall รองรับการโจมตีที่จะมายังเว็บไซต์ เช่น เอส คิว แอล Injection Cross-Site Scripting DDoS Attack และภัยคุกคามอื่นๆ สรุปแล้ว ความปลอดภัยของเทคโนโลยี Software as a Service บน IRIS Cloud Platform จึงมีประโยชน์อย่างมากแก่ผู้ใช้งาน และจึงน่าเชื่อถือได้ว่ามีประสิทธิภาพ เพราะได้รับการการันตีจนได้รางวัลจากองค์วิจัยระดับโลก สองพันสิบห้า บริษัท เอ็ม เอส อี ซี กับ แคท เทเลคอม จึงเป็นผู้พัฒนาอย่างต่อเนื่องด้านการป้องกันความปลอดภัยของเทคโนโลยีทางด้านอินเทอร์เน็ต และการวางโครงข่าย IRIS Cloud Platform จึงมีประโยชน์และมีความปลอดภัยสูง จึงผู้บริโภคจึงสามารถวางใจเกี่ยวกับการให้บริการทางด้านความปลอดภัยของเทคโนโลยี Software as a Service บน IRIS Cloud Platform